สวัสดีค่ะพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้าย นิลุบล ลำเพลิน Official ค่ะ แล้วก็มื้อนี้นะคะกะเป็นวันหยุดนะคะ วันนี้เราก็ถือโอกาสนะคะ ไปแอบไปเซอร์ไพรส์คนคนหนึ่งนะคะ กะบ่รู้สิว่าจั่งใดนะคะพี่น้อง คือ คือว่าตอนนี้นะคะน้องฝ้ายกำลังเดินทางไปที่อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็คือสิไปเซอร์ไพรส์หลวงพี่ม่อนค่ะพี่น้อง หลวงพี่ไดมอนด์นะคะ ก็คือเพิ่นบวชไปมื้อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าน้องฝ้ายติดงานนะคะ ซึ่งน้องฝ้ายก็ต้องไปทัวร์คอนเสิร์ตที่กทมนะคะ เพิ่งกลับมานะคะพี่น้อง เช้านี้นะคะเราก็เลยสิฟ้าวนะคะ เดินทางนะคะ ไปถวายเพลหลวงพี่นะคะ ไปเซอร์ไพรส์เพิ่นนะคะ ตอนนี้เพิ่นบ่รู้นะคะว่าเอื้อยอ้ายกำลังสิเดินทางไปหานะคะ พระเอกสร้างจักรพันธ์อยู่อีกคันหนึ่งนะคะพี่น้อง ตอนนี้เราก็กำลังออกเดินทางนะคะ ตอนนี้ก็ฮอดเชียงยืนแล้วนะคะพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะกะฝากพี่น้องติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะคะว่าไปฮอดแล้วแล้วหลวงพี่เห็นเอื้อยอ้ายมาเพิ่นสิเฮ็ดหน้าจั่งใดนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปจ้า ออกเดินทางกันจ้า โอ้โห บรรยากาศดีค่ะพี่น้องคะ ครึมๆนะคะบ่มีแดดเลย เดินทางสะดวกสบายบ่ร้อนเลยจักเม็ดนะคะ จวดๆจ้า ตื่นเต้นค่ะทุกคนค่ะ ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้สิฮอดวัดแล้วนะคะพี่น้อง ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปเหลืออีกประมาณสามกิโลนะคะฮอดอีกสามกิโลเราจะไปหาหลวงพี่ม่อนกัน หลวงพี่ต้องตื่นเต้นบ่แพ้กันกับเอื้อยแน่นอนนะคะพี่น้อง อุ้ยตื่นเต้นอ่ะบ่อนมาบ่ได้บอกเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็มีเรื่องโปะอยู่โอ๊ยสร้างจักรพันธ์ไปถามมัน ถามลงกลุ่มว่า <laughs> หลวงพี่ปักหมุดให้หน่อยพะนะ <laughs> อุตส่าห์ว่าสิมาบ่บอก แต่ว่าหลวงพี่เลาก็ถามอยู่นะคะว่า มากับผู้ใด พระ <laughs> เอกสร้างจักรพันธ์ตอบ จัก <laughs> พะนะ <laughs> โอ้ยเอ็นดู ไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อน เอ็นดูตัวเองด้วย เดี๋ยวใกล้ฮอดแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดแล้วเดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ ใกล้ฮอดแล้วค่ะ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียน ประมาณกิโลหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เดินทางกันยาวๆค่ะ วันนี้เดินทางมาทั้งหมด เก้าสิบห้า กิโลนะนี่อยู่บ้านโรงเรียนบ้านแก้วหัวเหี่ยงวะอ่านบ่ทัน ตึ้ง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 ทางมาดีแห้งค่ะ มาไงสะดวกสบายแบบตรงอย่างเดียวเลี้ยวก็หลายค่ะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว นี่มันก็เห็นแดดค่ะพี่น้อง วันนี้เรามาเป็นถวายเพลนะคะก็สิเป็นแบบว่าบ่เศร้าแห้งนะคะเพราะว่าหลวงพี่บวชวัดป่านะคะพี่น้องก็จะมีมีมีฉันเพลพร้อมนะคะ ถ้าเป็นจังหันนี่แล้วรู้นะคะหมอลำน่าจะมาบ่ทันนะคะ เพราะว่าเธอจะได้นอนแต่เช้านะคะ เธอจะเตรียมกับข้าวกับน้ำนะคะแต่ยังบ่ทันนะคะนี่กำลังมานะคะ โอ้ ถนนแอบหลุมเป็นเบาะนิดหน่อย ทางมาก็จะก่อนโรงเรียนก่อนนะคะพี่น้องเราจะตรงมาอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับผู้ใดที่อยากตามมานะคะ สามารถเอ่อทักข้อความหาน้องฝ้ายได้นะคะพี่น้องเดี๋ยวเราไปสมัครหมุดให้เด้อนะคะ จะส่งหมุดวัดที่หลวงพี่จำวัดอยู่ส่งให้นะคะ ดี พอจะเดินฮอดก่อน ถึงแล้วค่ะพี่น้องวัดอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้โหหลุมหลายจังหน่อย นี่อุ้ยตื่นเต้นจังเลย ประตูหรือเปล่าเขาเรียกประตูคุณ นี่เราอยู่กันที่วัดแล้วมาถึงแล้ว นี่ไง ไปค่ะพี่น้องฮอดวัดแล้วที่นี่เขาก็เตรียมตัว ไปหาหลวงพี่กันค่ะ ถึงแล้วค่ะนี่ให้กับเขามา ถวายเพล
พี่ พี่ไดมอนด์
หลวงพี่จ๋าพี่มาแล้ว อย่าเต้นเด้ออย่าหลงเต้นเด้อเจ้าค่ะ
นมัสการโยมพี่
นี่ค่ะ
อ๋อ
นมัสการของนี่ นมัสการเจ้าค่ะหลวงพี่ กำลังจงเจริญพรเจ้าค่ะโอ้ยเนาะหลวงพี่ก็ได้ นะกับของห่อนๆชั้นใจเจ้าค่ะ
ฉันอยู่ตั้งศาลา
โอ้ต้อง ต้องต้องได้ เขาเอิ่นหยังวะ ต้องได้ห่มจีวรก่อนแม่นบ่ สวัสดีจังได๋เนาะสวัสดีค่ะก็บ่ได้ จังได๋ก็นมัสการ
ป้ายเอาไอ้แป๊ะซีกับน้ำแข็งมาฝากหลวงพี่บุญมี
โอ้ กุฏเพิ่นอยู่ดีเนาะวัดที่สำบาย
ปกติ
เอาธรรมดาแล้วเนาะฉันมันจังหันแล้วก็จำวัดก่อนแล้วก็จังค่อยออกมาฉันเพล กิจของสงฆ์มีส่ำนี้ดีแล้วพี่น้อง เข้าสู่ลงกาสาวพัสตร์เด้ บัดนี้อย่าหลงเต้นเด้อเจ้าค่ะ น้องชายพี่ตอนบวชเนาะ มาฮอดหยังมาฮอด เจ๊เจ๊เจ๊พะนะอย่าเต้นเจ้าค่ะหลวงพี่อย่าเต้นอย่าเต้นเจ้าของหยุดหยุดข้าผ้าเหลืองอยู่หยังมาเจ๊เจ๊เจ๊
อะไรเต้นเต้นในใจ
อย่าหลง อย่าหลงเด้อเจ้าค่ะ
เต้นในใจ
ไปจั่งใดเราถ้าไปหา
ถาเพิ่นกัน
ห่มจีวรบ่เจ้าค่ะบัดนี้
แม่น
ไปเจ้าค่ะสิรอเด้อเจ้าค่ะทันจักโมงเจ้าค่ะ
ห้าโมง
ตอนนี้ห้าโมงแล้วนี่
แลง
ห้าโมงแล้วเตรียมตัวเลยเจ้าค่ะฮะ
ห้าโมงแลง
ห้าโมงแลงอันนั้นเขาเอิ้นหยังชั้นแลงเลยเจ้าค่ะ เจ้าอ่อน อุ้ยเพิ่นกำลังสิอั่น ห่มจีวรพี่น้อง ตอนนี้กำลังเฮ็ดตัวบ่ถูกอยู่ฝ่ายนิรุบลกำลังอึ้ง กำลังช็อก กับอิหยังหลายๆอย่างปฏิบัติตัวบ่ถูก บ่รู้ว่า บ่รู้ว่าสิยิ้มหรือสิไห้หรือสิหัวหรือสิจั่งใดตอนนี้กำลังอึ้งกำลังงงอยู่ สับสนกับเจ้าของ
ตื่นตันใจ
เออ มันเหมือน
ตื้นตันดัง
เหมือนน้องอาร์ตบวชเลยอะ ความรู้สึกคล้ายๆกันเลยอะเหมือนแบบ เหมือนตอนน้องชายบวชเลยอะทุกคน
ว่าทำไมพลพลากรไม่มาด้วย
บ่ฟื้นโทรบ่รับ
โอ้
บ่ได้นอนนำกันเดะมันไปนอนบ้าน
โอ้
มันไปนอนบ้านอยู่อั่น อยู่อั่นแวงใหญ่
รุ่นนี้บ่ฟื้นง่ายเดะ
อืมคันได้นอนนั่นแล้วโลดคนพลากรบ่ได้มาจ้อยค่ะพี่น้อง
ต้องให้นัดไปเลยกับ เฮ็ดได้เลย
เว้ากันแล้ว อั่นแปดโมงเด้อออกแปดโมงแปดโมงครึ่งก็แล้วเก้าโมงก็แล้วโทรบ่รับเออไปเลยเราซั้นดอก
อืม
ออดลอด ก็เลยออกมาก่อนค่ะ อ๊าดสะออน บ่ได้มาอาบน้ำบ่ได้มาถูสบู่ก็บ่ได้มาปลงผมก็ได้มา ถวายเพลก็เอาเนาะพี่น้อง
ต้องถูกแล้ว
อ๋ออันนี้เพิ่นเป็นพระพี่เลี้ยงบ่
เนาะเพิ่นก็ซอยดูแล
อืม
ดูแลพาเลย
จัก
พอหลวงพี่แล้วโฮมท่านเป็น
มันก็บ่คือมัดหัวมอญเนาะเจ้าค่ะ
<laughs> คันมัดหัวม่อนี่บ่ได้ยาก
คราวเดียวติ บวชได้จักมื้อแล้วรึหนู
น่าวันนี้น่าจะวันที่สาม
บวชยี่สิบมื้อนี้ยี่สิบสามแม่นล่ะ
สามใช่ ใช่วันนี้วันที่สาม
นี่ยังใส่บ่ทันได้เซียนจักอาทิตย์หนึ่งนี่เซียนเลย ก็คือพี่ล่ะ คันให้ใส่โจงกระเบนสองนาทีก็แล้ว แต่คันให้มัดหัวมอญเฮ็ดนำบ่เป็นคือกัน ไอ้ยะหลวงพี่เลาเฮ็ดคราวเดียว
อืม
คราวเดียวคิ้วโป่งแล้วสามมื้อนะ
ไปเน่ง ถือกับข้าวถืออะไรไปเนี่ยน้ำเนี่ย เออนี่ด้วย
อืมเพิ่นก็มีอั่น สังกะรีมีหยังคอยดูแลเนาะหลวงพี่ก็ได้ ดีนะคะพี่น้องร่มรื่นเพิ่นเป็นกุฏิอยู่เป็นอย่างดีเลย
อืม
สบายใจได้นะคะพี่ๆพ่อๆแม่ๆ
ลงนึงบอก เพิ่นเพิ่นมาทันเนาะ
ไป
อ๋อ
ไม่ตา
ให้
ป้าเด้อ
ป้าไม่ได้มา ป้าทำกับข้าวไว้ให้พี่ๆอยู่บ้าน
อ๋อ
เดี๋ยวจะกลับแม่นค่ะ ไปอั่น เซียนไปกิจกิจนิมนต์กลับไปบ้านจักสิบนาทีได้บ่เจ้าค่ะ
ไหนมาบ้านก็อยู่ คำปะ
<laughs> ดี
ก็ก็ให้หลวงพี่นั่งรถกับพี่ตั๊บไปพี่ฝ้าย
โอเค เออพี่ก็ไปนั่ง
ใช่
นั่งกับเบียร์
กับเดียโอเค
อ่า ใช่แต่ได้เพราะว่าเราไปอยู่จนค่ำ
แล้วก็บอกหลวงลุงด้วยก่อนจะเข้าไป
เพราะว่าเราอยู่จนก็ประมาณสี่โมงแลงจั่งเข้ามาถึงเวลา
อุ้ย กลับมาทำวัดเย็นติบัดนี้
แม่นทำวัตรก็ทุ่มหนึ่งพู้นล่ะหลวงลุงเพิ่นก็ทุ่มหนึ่ง
ปาด ติ
เขาสิแล้วก็สามทุ่มพู้น
ปื๊ดโธ่
ทำวัตรสองมื้อแล้วแต่ว่าอั่นว่าสี่สี่โมงให้เข้ามาก็บ่ได้ว่าแต่ว่ามันเป็นเวลาของสงฆ์เด้สี่โมงแลงอืม
อืม แม่นอยู่ดอกก็บ่แม่นเวลาอยู่ข้างนอกเนาะไปๆซั่นเรา
แต่ว่าก็ไปอยู่เบิดมื้ออยู่
อืมธรรมดาแล้วเนาะสามมื้อบ่ทันชิน
โทรหาพี่ชาก่อนอยู่ไหนล่ะ
อืม
อยู่วัดก็บ่มีกิจนิมนต์บ่มีอิหยังไปไสก็อยู่จำวัดซื่อๆเนาะ
แต่ว่าอั่นโอ้อันนี้ประสบการณ์จากโยมพี่พี่ชายที่เพิ่นมาบวชเพิ่นก็นอนกุฏินี่ล่ะนอนกุฏินำกันแบบเพิ่นถูกแต่มื้อแรกเลย
ของเราของหลวงพี่เด้
บ่ถูกจักมื้อ
ครับแซ่บว่าแล้วตัว
รับแซ่บ รับแซ่บแต่มื้อแรกเลย
ไปพับจีไปไปเดินเดินพับจีไปเจ้าค่ะ
บ่ทันพับ <chuckles>
อัน มันสิขาดลาดเนาะเจ้าค่ะอันหมู่ก็ได้พ้นพระกวนแนวมันสิทักหาบัดหลวงพี่บ่ได้ว่าหยังเด้เล่นเกมได้บ่หลวงพี่พะนะแนวมันเว้า
แล้วต่อไปหัวแต่เซาเล่น
<laughs> เชื่อบ่พี่น้องตั้งแต่มื้อน้องปลงผมน้องทักมาบอกเป็นพระแล้วนะโยมพี่ฮอดบ่กล้าอ่านบ่กล้าตอบย้านเว้าบ่ถูกย้านใช้คำเว้าบ่ถูกงึดหลายสร้างจักรพันธ์ฮอดไส
ว่าบ้านแกกำลังจะเลี้ยวเข้ามาแล้วบ้านบ่อเลี้ยวเข้าบ้านแก
โอเค ไปค่ะพี่น้องเราเข้าไปในโบสถ์กันต้องแต่งตัวให้สุภาพใส่เสื้อตัวบักในร้อนเด้อบัดนี้ตื่นเต้นจุงโอ้ยจะอ่อนเนาะสังกะลีเอ้ารูปนั้นเพิ่นบ่ห่มเหลืองบ่เจ้าค่ะหลวงพี่
โอ้
โอ้เพิ่นเพิ่นสิเป็นคนขับรถเพิ่นก็เลยบ่บ่ห่ม
รุ่นนี้ แม่น
โอ้ป๊าดสวรรค์สังกะลีเนาะสังกะลีดูแล
เออสังกะรีเกือบน้อยแล้ว <chuckles>
<laughs> เอานิมนต์หลวงพี่เจ้าค่ะ
มนต์ขึ้นรถเจ้าค่ะ
<laughs> โอ้ยจะอ่อนเด้อุ้ยขันหน่อยขันติดไปดูแลหลวงพี่ให้ดีเด้อหลวงอันลูกพี่โอ้ยไปค่ะไปต่อกันอยู่บ้านภารกิจวันนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะพี่น้องเขาก็ไปทำการถวายเพลหลวงพี่ไดมอนด์เรียบร้อยนะคะแล้วก็เอ่อพาหลวงพี่นะคะกลับไปกินนิมนต์ไปไปหาคุณยายนะคะอยู่บ้านแล้วก็นั่งกินข้าวคุยกันสัพเพเหระเรียบร้อยตอนนี้ก็แยกย้ายกันแล้วนะคะตอนนี้น้องฝ้ายก็กำลังเดินทางกลับขอนแก่นแล้วนะคะเตรียมตัวไปฝึกซ้อมนะคะวันปิดฤดูกาลพบกันใหม่นะคะพี่น้องสำหรับฤดูกาลนี้นะคะจบไปได้ด้วยดีนะคะพบกันใหม่วันที่ยี่สิบแปดนี้นะคะยี่สิบแปดมิถุนายนนี้นะคะเราจะไปเจอกันในวันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะบ๊ายบายฝากเข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ